ถึงสนามบินดอนเมืองเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวอันหาวิธีไปอยุธยาต่อนะคะ เดี๋ยวไม่แน่อันอาจจะนั่งรถมินิบัสไปหรือว่ารถตู้ไปนะคะ หรือไม่ก็ อยากขึ้นรถไฟอะค่ะ คือตรงนี้มันดอนเมืองอยู่แล้วเนาะ ก็มันเป็นสถานีหลักสี่หรือสถานีดอนเมืองก็ไม่แน่ใจนะคะ เพราะอันนี้ไม่เคยขึ้นรถไฟนะแต่ก็มีรถไฟผ่านอยุธยาอยู่แล้วนะหาความตื่นเต้นให้กับตัวเองนะไป เดี๋ยวไปกันแต่ถ้าไปไม่ได้แต่ไปน่าจะไปมินิบัสนะคะ ก็ราคาอันเช็คมาแล้วนะรถไฟอยู่ประมาณ70 บาทนะคะมินิบัสและรถตู้150 บาทนะคะแต่ถ้าเหมาแท็กซี่ไปอยู่ที่1,500นะคะเรา save ค่าใช้จ่ายไปลุยที่อยุธยาดีกว่านะฉันถามเจ้าหน้าที่แล้วว่าขึ้นแต่รถไฟที่ไหนนะคะ คือตอนนี้รถไฟไทยนะคะ ไปอยู่รวมกันกับรถไฟฟ้าสายสีแดงค่ะ สถานีเดียวกันนะคะ คือขึ้นไปชั้น2นะคะ แล้วก็เราก็เดินข้ามสะพานลอยไปเหมือนเราขึ้นรถไฟฟ้าสายสีแดงไปสถานีบางซื่อนั่นแหละค่ะ ทีนี้รถไฟไทยอ่ะขึ้นไปชั้น2อีกทีหนึ่งนะคะ แล้วก็เราก็ซื้อตั๋วไปอยุธยาได้ค่ะถ้าเป็นมินิบัสถ้าอันอยู่ดอนเมืองเนาะถ้าจะไปรถมินิบัสเราก็ต้องไปขึ้นที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือไปหมอชิต2นะคะ ระหว่างอยู่ตรงนี้ไปหมอไอรังสิตมันจะใกล้กว่านะคะ แต่อันเลือกไปรถไฟไทยนะคะ ยังไม่เคยขึ้นนะ เดี๋ยวไปหาความตื่นเต้นด้วยกันนะอันมีธุระตอน4 โมงเย็นนะประมาณนั้นเวลาเหลือเฟือนะหลงก็ไม่เป็นไรนะ แล้วเราก็ไปลุ้นในอยุธยากันอีกนะคะ ว่าเราจะไปกันต่อยังไงนะคะ ว่างว่างว่างวันนี้ว่างนะคะ เนี่ยค่ะเราออกจากไอสนามบินมาค่ะ แล้วก็มันจะมีทางเชื่อมนะตรงไปเป็นลานจอดรถเลี้ยวขวาค่ะ ไปสถานีรถไฟฟ้ากับสถานีรถไฟนะคะ มันคือสถานีรถไฟฟ้าไอ้ดอนเมืองค่ะสายสีแดงนะคะ ไปค่ะ ฝั่งขวามือเราก็คือสนามบินดอนเมืองนะ ฝั่งซ้ายมือก็เป็นสถานีรถไฟค่ะ เส้นนี้ก็คือถ้าตรงไปก็ไปรังสิตนะคะ ย้อนกลับมาก็ไปวิภาวดีรังสิตนะคะ คนมันว่างนะคะหาความตื่นเต้นให้กับตัวเองนะคะ ก็มาทำธุระเนาะแล้วบังเอิญมันเป็นทางผ่านแล้ว ก็จะพาทุกคนเที่ยวนะอาจจะได้ไหว้พระวัดหรือสองวัดนะแล้วแต่เวลานะอันนี้ไม่มีรถส่วนตัวนะคะ ไปหาข้างหน้านะคะ ก็ตุ๊กตุ๊กก็ได้หรือว่าซูบารุก็ได้นะ เพราะว่าเมื่อก่อนนั้นเคยอยู่อยุธยานะคะ แต่มันมีรถส่วนตัวนะ แต่วันนี้ สองขาเลยอะ ไปวัดดวงข้างหน้านะเดี๋ยวเราไปจองตั๋วรถไฟกัน จาก1,500เหลือ11 บาทนะคะ ไม่แน่ใจนะถามคุณป้าเขาบอกว่าไปอยุธยาเท่าไหร่นะ11 บาท ตอนแรกเถียงกับนายสถานีนะบอกว่า11 บาทจริงๆเหรอ เออเขาว่าเอออันให้แบงค์ร้อยไปนะเขาก็ทอดมาว่า11 บาทไม่เคยขึ้นนะเคยขึ้นแต่รถไฟครั้งแรกนะ ปกติขึ้นแต่รถไฟนะรถไฟฟ้า ก็ถ้าจะไปรังสิตหรือว่าจะไปเส้นอยุธยาก็ใช้บริการรถไฟแต่เป็นรถไฟธรรมดานะ รถไฟพัดลมนะแต่ถ้ารถแอร์ก็น่าจะอีกราคาหนึ่งนะคะ แต่ถ้าเกิดไปสายเหนือสายไปทางต่างจังหวัดเลยก็น่านั่งตู้นอนน่าจะโอเคกว่านะ อันนี้อันไประยะทางใกล้ๆประมาณ1 ชั่วโมงนะคะ ก็ นะคะรถไฟไทย 11 บาทประหยัดโคตรเลยอะ11 บาทจริงๆนะ นี่ค่ะ ดอนเมืองอยุธยาค่ะอันขึ้นแบบเที่ยวเที่ยงนะถึงบ่ายโมงเนาะ เรามีเวลาเดินเล่น3 ชั่วโมงนะคะธุระของเรามีประมาณ4 ถึง 5 โมงเย็นนะคะ
ขบวนที่209รับส่งผู้โดยสารช่วงทางกรุงเทพปลายทางบ้านตาคี มีตั๋วแล้วนำสิ่งของและสัมภาระขึ้นมารอการโดยสารชานชาลาที่ 6 ครับ รถธรรมดาบ้านตาคีจะหยุดรับผู้โดยสารสถานีดอนเมืองรังสิต เชียงรากม.ธรรมศาสตร์เชียงรากน้อยของพุทธาบางปะอินบ้านโพอยุธยาบ้านม้ามาตรการทับแก้ว ชุมทางบ้านภาชีดอนยะนางหนองวิวัฒน์บ้านปากแรดท่าเรือบ้านหมอหนองโดนบ้านกับบ้านป่าหวาย ลพบุรีท่าแขโคกกระเทียมหนองเต่าหนองชายขาวบ้านหมี่ห้วยแก้วไผ่ใหญ่จันเสม บ้านกกว่าวช่องแคโพนทองปลายทางบ้านตาคี เที่ยวเวลา 12 นาฬิกาจะออกจากดอนเมืองนะครับ
นะคะอยุธยาใช้เวลาประมาณ1 ชั่วโมงค่ะ โอ้ แต่ร้อนนะคะ แต่ก็สนุกดีนะคะ มารถขบวนนี้ค่ะ109มั้ง อันนี้ค่ะราคาประหยัดมากเลยค่ะ11 บาทนะคะ มินิบัสประมาณ150นะคะ
ขบวนรถโดยสารธรรมดาเลขที่209
ไปแล้ว
ใกล้ถึงสถานีบ้านตาคีที่จอดรถในชานชาลาที่1ออกจากสถานีท่านผู้โดยสารที่โปรดยกเลิกรอด้วยขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย
Ordinary train
ถึงแล้วนะคะ
Number on this train. Please kindly board on platform number
สถานีรถไฟสถานีอยุธยานะคะ เดี๋ยวอันจะหา
1.
กาแฟกินก่อนนะพักให้เย็นก่อนนะเดี๋ยวจะไปเที่ยวตรงไหนค่อยว่านะคะ
Thank you.
ก็เนี่ยค่ะบรรยากาศสถานีนะคะ
โปรดทราบขบวนรถที่จะเข้าสู่สถานี
ยับเยินไปนิดหนึ่งนะเพราะว่าอันนั่งรถพัดลมมาเนาะแต่ก็ชั่วโมงเดียวไม่ซีเรียสอันใดนะคะ
อยุธยาเป็นขบวนรถโดยสารธรรมดาเลขที่ 233 ต้นทางจากสถานี
สนุกดีค่ะนักท่องเที่ยวมีทั้งไทยและเทศแล้วก็ผู้โดยสารที่แบบเขาใช้ประจำอยู่แล้วเนาะ
กรุงเทพปลายทางสถานี
จากพลเมืองอยุธยาตอนนี้กลายมาเป็นนักท่องเที่ยวเลยนะคะ
สุรินทร์ ท่านที่ประสงค์จะเดินทางกับขบวนรถนี้กรุณารอผู้โดยสารได้ในชานชาลาที่
ถามว่าสถานที่ท่องเที่ยวอยุธยานี่อันมาอยู่ที่นี่ประมาณ 2ปีกว่านะคะอันอยู่ที่อยุธยา
1 ขอบคุณค่ะ
Attention please.
อันก็เที่ยวที่บทนะคะแต่
The arriving train is a ordinary train number 233 from
ด้วยความที่เราไม่มีรถส่วน ตัวเนาะ ก็เดี๋ยวอาจจะนั่งไอ้ตุ๊กตุ๊กหรือว่าสองแถวนะคะ
Bangkok
ไปวัดใหญ่ชัยมงคลนะคะ
to Surin. Passengers are traveling on this train.
แต่ตอน นี้ขอกินกาแฟก่อนนะคะ
Please kindly board on platform number
หาอะไร เย็นๆกินก่อนไม่ ไหวร้อนมากๆนะคะ
1. Thank you.
นี่อันพาทุกคนมาแอวที่จังหวัดอยุธยานะคะ ตรงนี้คือสถานีรถไฟอยุธยา อันขึ้นมาจากดอนเมืองนะคะ แล้วก็สถานีเนี่ยรถไฟดอนเมืองมาลงที่ 11 บาทนะคะเพื่อนๆ ใครมีทริปจากกรุงเทพอยุธยานะสบายๆนะคะ มาตรงนี้มาถึงสถานีตรงนี้ก็มีรถให้เช่าเยอะแยะมากมายค่ะ ถ้าจะเป็นตุ๊กๆก็ประมาณเหมาอยู่ประมาณ700-800 บาทต่อคันนะ แต่ถ้ามาหลายคนก็เฉลี่ยกันได้เนาะ แต่ถ้าคนเดียวก็อาจจะหนักไปนิดนะคะ แต่ การเดินทางมาตรงนี้ค่ะ ถ้ามาแท็กซี่ก็อาจจะแพงนิดหนึ่ง แต่ก็มันก็ไม่ร้อนเนาะ แต่ถ้ามารถไฟอย่างที่อันบอก 11 บาทนะคะ ถ้ามาเป็นมินิบัสกับรถตู้อยู่ประมาณ 150 บาทนะคะ แต่นั่งรถไฟจะได้บรรยากาศและได้อรรถรสนะคะ ก็นักท่องเที่ยวมีทั้งไทยและเทศ แล้วก็ผู้คนที่นี่ก็ใช้เป็นการขนส่งนะคะ เดินทางไปมาเข้าเมืองกรุงมาที่นี่ง่ายมากๆนะคะ ยังไม่ถึง 20 บาทตอนแรกตกใจแล้วอันไม่เคยขึ้นรถไฟนะคะ ตรงนี้มันก็ยังมีสถานที่ท่องเที่ยวมากมาย ฝั่งนี้อันยังไม่เคยมานะคะ แต่ถ้าฝั่งในเมืองอ่ะ อันเที่ยวเกือบทุกที่เลยนะ เพราะว่าอันอยู่อยุธยามา2 ปีนะคะ เสาร์อาทิตย์นี่คือแบบเกลี้ยงค่ะ สถานที่ท่องเที่ยวในอยุธยา แต่โซนนี้ฝั่งนี้อันยังไม่เคยมานะ ตรงข้ามเราอ่ะ ตรงไงตรงเนี้ยสถานีรถไฟอยุธยาใช่ไหม อันข้ามฝั่งไปตรงโน้นก็จะมีอะไรนะ หลวงพ่อคอหักหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะ เผอิญอันเช็คอินไง แล้วมันดีดขึ้นมา เดี๋ยวอันจะพาข้ามไปนะ แต่ยังร้อนเลยอ่ะเพื่อนๆ จริงๆถ้าการมาอยุธยาเนี่ยมาเช้ากับเย็นน่าจะโอเคนะ เดี๋ยวอันจะพาดูรถไฟนะ เดี๋ยวรถไฟจะมาทางนี้ อันนี้คือมาจากกรุงเทพนะคะ จะสวนมาทางนี้เลยเนาะ ส่วนฝั่งตรงข้ามก็จะสวนไปทางโน้นนะ สวนขึ้นไปกรุงเทพนะคะ ก็สถานีสิ้นสุดตรงไหนนั้นไม่แน่ใจนะ แต่ตรงนี้ผ่านไปถึงลพบุรีได้นะคะ ตาคลี แต่อันลงอยุธยาค่ะ แล้วก็งีบมาตลอดทางเลยค่ะเลยไม่ได้ถ่ายบรรยากาศในรถไฟให้ดูนะคะเพราะว่าตื่นเช้าแล้วขึ้นเครื่องมาเนาะขึ้นเครื่องอันตื่นตั้งแต่ตี 5นะคะ ก็นั่งรถจากพร้าวเข้าขับเข้ามาในเมืองอ่ะต่อรถ นั่งเครื่องประมาณไฟ9:10นะคะ แล้วก็ มาลงดอนเมืองค่ะ แล้วก็กินข้าวเสร็จแล้วก็มาเนี่ยค่ะ ออกจากดอนเมืองมาเที่ยงมาถึงนี่ประมาณสักบ่ายโมงนิดๆนะคะโอเคค่ะ เดี๋ยวอันจะพาเที่ยวอยุธยาได้เท่าไหร่เท่านั้นนะคะ เพราะอันจะมีธุระประมาณ5 โมงเย็นนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ข้ามไปอีกจังหวัดหนึ่งค่ะ โอเค เดี๋ยวเราไปกัน มาเที่ยววัดแรกเลยค่ะ เดี๋ยวอันพาไปไหว้หลวงพ่อคอหักนะ ตรงนี้คือวิหารหลวงพ่อมหามุนีนะคะ หรือหลวงพ่อคอหักนะคะ อยู่ตรงสถานีรถไฟอยุธยาเลยค่ะ เอาเรามาจากกรุงเทพเราก็เดินข้ามฝั่งไปนะคะ ถ้ามาจากลพบุรีก็จะอยู่ฝั่งซ้ายมือเลยนะคะ เป็นหลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์นะคะ เก่าแก่โบราณคู่บ้านคู่เมืองจากอยุธยานะคะ ใครผ่านไปผ่านมาก็แวะขอพรได้ เดี๋ยวอันพาไปเที่ยววัดใหญ่ชัยมงคลกับวัดพนัญเชิงต่อนะคะ น่าจะได้ประมาณ2วัดค่ะ เดี๋ยวไปเจอกันที่วัดพนัญเชิงค่ะ